อานนท์ ถ้ากรรมมีกามธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มีแล้ว กามภพ จะพึงปรากฏได้หรือ ไม่พึงปรากฏเลยพระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรม จึงเป็นผืนนา วิญญาณเป็นพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นสาม การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้ กัมมังเขตตัง วิญญาณังพีชัง ตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรณานัง สัตตานัง ตัณหาสัญโยชนานัง หีนายะธาตุยา วิญญาณังปฏิทิตัง เอวังอายติง ปุนัพภวาพินิพพติ โหติ